สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ลุงหนอต้องบอกเลยว่าแฟนคลับที่รู้จักร้านลุงหนอเนี่ยนะพูดถึงกระเป๋ากล้อง Billingham นะครับกระเป๋ากล้อง Billingham นี่ Made in England นะแล้วก็มีหลายรุ่นหลายซีรีส์หลายไซส์มากลุงหนอจำหน่ายไปโอ้โหทำธุรกิจตรงนี้มานะสิบกว่าปีแล้วคลิปนี้ก็เอาซะหน่อยเพราะว่าไม่รู้จะแนะนำอันไหนแล้วเพราะรีวิวไปเยอะแล้ว <laughs> นะครับแต่ว่ามันก็มีลูกค้ากลุ่มหน้าใหม่ๆที่เพิ่งมารู้จักกระเป๋ากล้อง Billingham นะลุงหนอขอย้ำเลยว่าซื้อครั้งเดียวให้จบซื้อกระเป๋ากล้อง Billingham นี่แหละครับเพราะว่าหนึ่งรูปทรงสวยงามสองกันน้ำกันชื้นกันหิมะดีมากสามทนทรหดมาก <laughs> คือเรื่องเรื่องลูกค้าเก่าๆลุงหนอแต่สมัยแรกอะเจ็ดปีแปดปีสิบปีแวะมาหาที่ไรก็จะบอกว่าลุงครับไอกระเป๋า Billingham ที่ซื้อลุงไปอะมันยังไม่พังเลยผมก็เลยไม่รู้จะอุดหนุนอะไรลุงหนอ <laughs> ลุงก็บอกไม่เป็นไรหรอกก็เราซื้อมันคุ้มค่าครั้งเดียวใช้ไปยาวๆนะเอ้าคลิปนี้ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือโดยรวมกล้อง Leica Q คิว สอง หรือ คิว สาม หรือ Leica Q สี่ สาม นี่กำลังฮิตเลยนะเข้ามาที่ร้านลุงหนอและมือใหม่เขาเยอะไงเวลาคุยกระเป๋า Billingham เอา Billingham เนี่ยเขาก็งงๆไม่รู้ไซส์เอาแบบไหนและอะไรไหมประเด็นหลักๆคือความชอบความรู้สึกในการใช้งานของกระเป๋าไม่เหมือนกันวันนี้เอาคลิปง่ายๆสั้นๆเนี่ยเต็มเลยนะอันดับแรกเฉพาะนะถ้าเป็นกล้อง Leica Q หรือกล้องกล้องที่มันแบบกระทัดรัดเล็กๆเนี่ยเป็น compact อะไรแบบเนี้ยนะเอาเอาเน้นงี้กันเน้นเป็นเป็น Leica Q แล้วกันเพราะว่ามีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับถ้าเอากระเป๋า Billingham ที่ไปใส่กล้อง Leica Q ถ้าชอบแบบพอดีนะอึดอัดเลยเอาพูดง่ายๆอึดอัดเอาแค่ถือไปได้และถ้ากรณีแบบว่าเอากระเป๋าแยกจากกล้องแล้วกระเป๋าไม่เป็นภาระเลยนะเอาตัวนี้ Billingham Compact Billingham Polar Billingham Airline หน้าตาเป็นเงี้ยเนี่ยล่าสุดลูกค้ามาอุดหนุนสีดำๆไป Leica Q เหมือนกันลุงก็บอกว่าไอ้น้องมันเล็กไปไปฝืนกระเป๋ามันอ้วนพอเขาใส่มันก็จะตุงๆไงแต่เขาบอกไงป่ะลุงครับมันไปได้ผมเอานะใบแรกนะถ้าเอาอึดอัดพอดีเอาตัวนี้อ่าใบที่สองพอดีเป๊ะเลยไม่อึดอัด Billingham เจ็ดสิบสอง อันนี้สี Navy Chocolate นะครับ นะ Billingham เจ็ดสิบสอง จุดเด่นก็คือว่าถ้าเราไม่ใส่สายปุ๊บเนี่ยมันเหน็บมันเหน็บคาดเข็มขัดเป็นเอวเป็นเพาได้เอาพูดง่ายๆนะ ถ้าเอาแบบพอดีนะ เชียร์ Billingham เจ็ดสิบสอง นะครับ แต่ ถ้าเอาแบบเหลือหน่อย ใส่กล้องใส่ที่ชาร์จใส่แบตเตอรี่ใส่กระเป๋าตังค์ใส่มือถือได้นิดหน่อยมา Billingham Digital อันนี้คือ Harley Digital ตัวฮิตเลยเพราะตอนนี้อะไรป่ะไซส์พวกนี้มันกล้องเล็กๆไงหลังๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมันกลับมาเล่นกล้องเล็กๆกันหมดเลยเข้ามาหาลุงหนอเอาเล็กๆกันลุงไม่เอาใหญ่หรอกนะดิจิตอลนะครับ อันดับสี่ กล้อง Leica Q หรือกล้องขนาดเล็กแต่ผมมี iPad ขนาด เก้าจุดเจ็ด นิ้วหรือ สิบ นิ้ว เน้นนะ Billingham Harley Small Pro ครับนี่คือ Small Pro ใส่ iPad สูงสุดนั้นลุงว่า สิบ นิ้วเต็มแล้วเพราะว่า สิบเอ็ด นิ้วเข้ามามันตึงไปมันใส่ไม่ได้อ่า Leica Q กับ มี iPad เก้าจุดเจ็ด นิ้วหรือ สิบ นิ้วมา Harley Small Pro นานๆรีวิวทีกลับมารีวิวสวย <laughs> หรือ Leica Q แต่มีโน้ตบุ๊กหรือมีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลนส์ ดี เอส แอล อาร์ นี่เลยครับ Harley Pro เลย อันนี้ใบลุงลุงหน่อยนะใบนี้แปดปีแล้วอยู่ในกล้องก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับแต่รุ่นหลังๆจะเป็นรุ่น Harley Pro สองพันยี่สิบ แล้วไปไล่ดูรีวิวว่าต่างกันยังไงอ่ะบอกคร่าวๆก็ได้ Pro สองพันยี่สิบ มันจะถอดสายเปลี่ยนได้แล้วก็มีที่เสียบกระเป๋าเดินทางด้านหลังแต่ว่าไซส์ทุกอย่างเท่ากันหมดเท่ากับ Harley Pro หมดนะครับคือเอาจริงนะลุงเป็นตัวแทนมาสิบกว่าปี Billingham นี่นะ คุ้มค่าครับเพื่อนๆซื้อไปครั้งเดียวยาวๆเลยเนี่ย คลิปนี้เอาประมาณนี้เพราะว่า หลังๆนี่เวลามือใหม่เข้ามา search กระโปรงกระเป๋ากระเป๋าสำหรับกล้อง Leica กระเป๋าคุณภาพดีกระเป๋าทนทานมันจะวิ่งมาคลิปลุงหนอเนี่ยนะครับเอาคลิปเนี้ยเวลาเขาถามลุงก็ได้โชว์ให้ดูเพราะว่าที่วางๆเนี่ยนะ ไม่มีถูกผิด มันอยู่ที่ว่ารสนิยมนะครับในการใช้งานนะแต่ลุงดูสิ อ๋ออยู่ในกล้องนี่สวยเลยกล้องอ่ะกระเป๋า Billingham นะครับสวยเลยนะครับ แวะมาชมตัวจริงเสียงจริงได้ที่ร้านลุงหนอคือถ้าเอาชัวร์เลยนะขนอุปกรณ์มาลองชัวร์กว่าครับเพราะว่าบางครั้งลุง คือเข้าใจลูกค้านะ เวลาเขาถามมาสวัสดีครับลุงหนอครับ อยากได้กระเป๋ากล้อง แนะนำหน่อย ลุงก็ไม่รู้จะตอบว่าไงก็ตอบไปสั้นๆว่าลุงหนอรีวิวไว้ใน YouTube ช่อง Nhor สามหกห้า ไว้เพียบเลยหลายยี่ห้อเลยหรือ search คำว่ากระเป๋ากล้องก็ได้ใน YouTube เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นไป คือบางทีเราไปคุยแบบนี้เหมือนไม่ค่อยต้อนรับลูกค้านะแต่จริงบางทีลูกค้าเขาถามมากว้างเกินไป ลุงก็พอเราเสนอไปสมมติ สมมติลุงหนอชอบกินกินหวานอ่ะ ลูกค้าถามมาเป็นคนกินเปรี้ยวลุงเอาของหวานให้เขากินเขาก็จะบอกว่าไม่อร่อยลุงเพราะฉะนั้นลุงก็ต้องหาของเปรี้ยวให้เขาเขาก็บอกว่าอร่อยคือรสนิยมความชอบไม่เหมือนกันไม่ว่ากันแต่ถ้าเอาชัวร์จริงก็มีเวลาแวะมาเพราะว่าเปิดปกติเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าหน้าเพจ Facebook ลุงนะ Nhor Shop นะ N H O R แล้วก็ S H O P Shop นะครับเบอร์โทรตามนั้นส่วน ไลน์ ก็เบอร์โทรเลย add ด้วย ไลน์ ไอ ดี ด้วยเบอร์โทรศัพท์เลย ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สาม เก้า สี่ ห้า ต้อง บอกลูกค้านิดนึงว่าเพื่อนๆ ทุกครั้งที่จะเข้ามาหาลุงหนอ ทักมาก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหยุดไงแล้วก็ลุงจะมักจะไม่ค่อยบอกล่วงหน้าสมมติสมมติว่าวันนี้วันนี้ลุงปิดร้านใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้เกิดเพื่อนบอกเฮ้ยไปไหว้พระกันหรือลุงหนีไปไหว้พระเงี้ย ลุงก็จะประประกาศช่วงเช้าไม่เกิน แปด เก้าโมงเช้าลุงจะบอกว่าอ่าวันนี้นะลุงหนอหยุดหนึ่งวันนะครับอะไรแบบนี้ซึ่งบางทีลุงเข้าใจนะบางครั้งลูกค้าเคยเคยเจอเคสต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าลูกค้าต่างจังหวัดเข้ามาอุตส่าห์อุตส่าห์มาจากต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพสักสามวันและหนึ่งในทริปนั้นก็คืออยากจะแวะหาลุงหนอ ปรากฏว่าตึงมาลุง ผมอยู่หน้าร้านจบกัน <laughs> ครับต้องขออภัยด้วยแต่จริงๆจริงๆถ้าเอาชัวร์สุดโทรก่อนโทรตรงเลยลุงหนอครับพรุ่งนี้ผมเอาไปไว้นัดกันได้หรือถ้าจังหวะลุงลุงออกไปทำธุระไหว้พระมากลับมาทันหรือจะมานัดเจอสองสามทุ่มมาเปิดร้านเพื่อดูสินค้าไม่ว่ากันนะครับนัดกันได้ถือว่าสื่อสารตรงเร็วกว่าดีกว่าเพราะบางท่านตอบไลน์ตื้อดึงตื้อดึงไม่ได้อ่านแล้วมันก็เดี๋ยวมันจะหงุดหงิดกันบางทีไม่ได้มีเจตนาแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าเราสื่อสารแล้วมันมันไม่โป๊ะกันแค่นั้นเองนะอ่ะนี่แหละครับคลิปนี้ประมาณนี้ จริงๆไม่ได้เจาะจงเฉพาะกล้อง Leica นะกล้องเล็กๆน้อยๆมาได้หมดแหละแต่ว่าคลิปนี้ให้เห็นให้เห็นไซส์ไงเพราะเวลาเวลาเวลาลูกค้าเขาถามลุงก็ได้แปะคลิป YouTube ไปอธิบายเพราะว่ามือใหม่เยอะมากแล้วเขาไม่ไม่ค่อยรู้จักซีรีส์ของ Billingham นะครับเพราะ Billingham มีหลายไซส์บางทีก็ search ในเว็บไซต์มาโอ้โหเต็มไปหมดเลยไม่รู้ไซส์ด้วยเขางงไงก็เอาเงี้ยเอาเอาเอารุ่น สี่ห้า รุ่นที่ลุงลุงรีวิวเนี่ยให้เป็นมาตรฐานเพราะว่าง่ายดีนะครับคุยกันมีอะไรก็ทักทายมานะ ระวังสุขภาพกันนะครับ ไว้ไว้มานะครับ